ประเด็นต่อมาเดี๋ยวเราไปดูคลิปอันนี้คลิป คลิปแก๊งไวโจนะ
ใช่
ปรากฏว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราไปดูปัญหาที่จังหวัดลพบุรีก็แก้ไม่ตกนะคือว่าแก๊งลิง
ไวโจ เมืองลพบุรี
ลพบุรีนะครับอันนี้ยกพวกตีกันนะใบบัวเป็น
มาเป็นฝูงเลย
ยังไงเนี่ย
ก็เป็นลิงจากพระปรางสามยอดค่ะ กับลิงแก๊งศาลพระการ เขายกพวกตีกันนะคะ โดย เป็นบริเวณที่บริเวณตึกค่ะ จนกีดขวางการจราจรนะคะ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่มีผู้ใช้รถบริเวณถนนหน้าศาลพระการและพระปรางสามยอด เขตเทศบาลเมืองลพบุรีค่ะ ได้ถ่ายไว้ได้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ลิงสองพวกยกพวกตีกัน โดยเป็นเหตุเอ่อเขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยอาจเกิดจากการแย่งอาหารกันค่ะ
อืม คือคือถ้าเกิดพี่พี่มองเนี่ยคือลิง ลพบุรีจริงๆเนี่ย มันไม่อดอยากนะ <laughs> คือ
อืม นักท่องเที่ยวเยอะ
คนที่ไปเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ให้อาหารการกินนะครับเอ่อให้ทั้งยาคูนะครับให้ทั้งปีโป้นะครับ
อืม
ให้หลายๆอย่างจนลิงเนี่ยอ้วนไปหมดแล้วนะครับก็
อืม
ลิง ลพบุรีเนี่ยหลักๆเนี่ยจะมีอยู่สองกลุ่มนะครับคือลิงศาลพระการนะครับแล้วก็จะวิ่งไปมาระหว่างศาลพระการกับพระปรางสามยอดนะครับอีกกลุ่มนึงเนี่ยเขาเรียกว่าลิงตึกอันนี้ก็จะหลับนอนอยู่คนละฟากถนนแต่ว่าถ้าเกิดมีการข้ามถิ่นกันนะก็
อืม ค่ะ
อู้แต่แต่ว่าลิงเขาก็เก่งนะเขาก็จำหน้ากันได้นะว่า
อืม ใช่ ใครเป็นนาย
น่าจะจำกลิ่นนะนะจำจำกลิ่น
ใครเป็นนายใหญ่ใครเป็นพวกใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็
แบบพวกตรงไหนบ้าง
อันนี้ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวที่เคยไปเที่ยวลพบุรีเนี่ยก็ก็จะรู้ดีว่าถ้าเกิดถือกระเป๋าหรือว่าถือแว่นตาไว้เนี่ยต้องระวังเพราะว่าน้องลิงเนี่ย
ไวนะ
จะแย่งและปีนขึ้นไปเลย
ใช่
อ่ะ
มือไว
ใบบัวได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับลิงบ้างไหมครับ
อืม ยังไม่เคยเลยค่ะ ชีวิตนี้อาจจะต้องลองไปลพบุรีดู อยากรู้ว่าแบบน้องเขาน่ารัก มีความน่ารักยังไง มีความคุ้นชินกับเอ่อคนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเพราะว่าแต่แต่ว่าถ้าเกิดคนที่อยู่ตามตึกแถวนั้นเนี่ยเขาก็ทำมาหากินไม่ได้เลยนะคือ
อืม
คือต้องต้องสร้างกรงอ่ะอยู่ในบ้านตัวเองอ่ะคล้ายๆว่า
อืม
ไม่ให้ลิงเข้ามาขังตัวเองอยู่ในบ้าน
ค่ะ บางคนเห็น เอ่อ เห็นมีคน มีชาวบ้านค่ะ ปิดตึกนั้นไปเลยนะ แบบว่าเป็นตึกร้างไปเลยอ่ะ
ใช่
เพราะว่าเหมือนลิงเยอะเกินไปอะไรเงี้ย น้องก็นะ บางทีสายฟงสายไฟก็ระเบิด สายไฟขาดบ้าง
อ่าอ่ะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลิง
อืม
ลพบุรีนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะตีกันอีกแล้ว
อืม
และในอนาคตก็จะตีกันอีก แน่นอน
อยู่ล่ำไป <chuckles>
อ่าครับ